ไม่เป็นได้จังได
แก้ว แก้ว ทางแก้ว
ได้สามมื้อเองเนาะ
ไล่งัวกลับบ้านพี่น้อง ทางเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ ทางดำ นี่มันทางช้าเด้อมัน ใครได้รถเพิ่นหนี ข่อยแฮ่งคิดยากรถเพิ่นอยู่ คันแม่นรถเพิ่นอยู่ งัวข่อยต้องตื่นแน่เลย ขอโทษขออภัยในการที่ว่ามันอันนั้นเด้อพี่น้อง ที่ว่ามันบ่ค่อยชัดเด้อ เพราะว่าเฮาย่างมันก็จะสะเทือนได้จักหน่อยเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าเขา ฝั่งทางข้าง ย่างเร็วๆ เพชร ย่างเร็วๆ อีเพชรมันย่างช้า เจ็บขามันนี่ พุดเทื่อเพิ่นย่างไว ไปไว้คอกพุ่น คอกมันมื่นพลึดพลาดนะพี่น้อง ขามันสิสีกนะ ขอยว่า เลยเอามาไว้คอกบ้าน ทาง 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 ฝั่งทางข้างก็เป็นป่าเขาเด้อพี่น้อง เขาเพิ่นงามงามนะ มันมีหญ้าจักต้น ย่าง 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 เพชรย่างเร็วเพชร อีเพชรกับอีตาล ทาง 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 เอามัน มันชนดากกันจังได๋ บ่ ใส่เบ็ดกบบ่ โอ้ ได้เห็นแล้ว เพิ่นใส่ ใส่เพิ่นได้อยู่เด้นี่ดอนนี่ ตัวน้อยมันใส่มื้อนั้นได้เป็นโลพุ่น ในดอนนี่ เจ้าย่านบ่ ย่านหยัง ไฟสายมีอยู่เนาะ ยามมื้อแลง ทางมา ทาง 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 อีแก้วมันบ่พาหมู่ย่างตามทาง หาแม่ แก้ว ทาง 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 อีนี่เจ็บขาจริงเลย เจ็บขาจริงเลยนี่ อีเพชร ไล่งัวมาจากฟาร์มป่ายางพี่น้อง ฟาร์มนาดง เสือมาไว้ฟาร์มหน้าบ้าน โอ้หม่องนี้ขึ้นเละทว่าน้องจุนนะถนนเละเละเขาเจ้าไม่เฮ็ดถนนใหม่ มันเป็นถนนสุดนะ มันเป็นถนนสุดมันละเละใครอยู่รถเขาเจ้าเมื่อแล้วพี่น้องรถเฮ็ดถนน คันแม่นบ่หันเมื่อนี่โอ้ย บ่หันเมื่อนี่งัวข่อยตื่น ทางทางทาง แอบทางแอบทาง ย่างวนไปวนมาอยู่นั่น ทางแม่ทางแม่ ไปไป เลนู ไปไป ทางทางโอ้หมึงนี่ทางเละขนาดเลย ไปยัง
ตอนอามามันเลยเลยค่ะ
เออเข้าเจ้ากวดเด้เข้าเจ้ากวดมาได้ผุนมา สุดอยู่กับนี่มันก็เลยเละ เห็นพี่น้อง โอ้แดดส่องทาง แดดส่องเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ เฮาไล่งัวมาฟาร์มหน้าบ้านเฮา ไปไป วิถีคนเลี้ยงงัวก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง มาลุงตุงนางจักอันไหนเป็นอันใดนี่มีคนหูมานำพร้อม คนสวยทั้งสวยทั้งหู รถจักรยานเพิ่นคอมันบ่นิ่งเพิ่นก็เลยบ่ขี่จูงเอาเลยมัน ไปไปไป ทาง นั่นอีน้ำหนาว น้ำหนาวไปไหม เมื่อไปที่หลังหมู่ ทางเด้อ ไปยัง ไปไปไป ค่ำแล้วพี่น้องเริ่มค่ำแล้ว5 โมงกว่าแล้ว5 โมงกว่าแล้วจ้ะก็จะเริ่มค่ำแล้วมันจะเข้าสู่หน้าหนาวยามหนาวแล้ว คัน5 โมงกว่าก็จะเริ่มค่ำแล้ว ทางทางทาง อยู่ข้างทาง ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถที่เพิ่นมาเฮ็ดถนนพี่น้อง นี่เพิ่นเอามาจอดไว้ ขอโทษขออภัยในความบ่นิ่งของกล้องนะพี่น้องเพราะว่าข่อยย่างแหม ข่อยถือกล้องย่าง แก้วแก้วแก้ว